นี่ครับคูอ่างครับนี่ครับมีอยู่กับบ้านไอ้นกกันนะครับบ้านสร้างขึ้นยำที่มันครับนี่เจ้าได้ไอ้เจ้าโดเรมอนมานี่
มันไทยไงนะ
โอ้งามนะ โดเรมอนนะครับ
เขายัง
มีอีกตัวอยู่นี่รีวิวแหวกกันนะ
ไปเบิ่งรถ
นี่นะครับ
บัก3 BB
นี่บ่ 3BB ตัวนี้บ่
สาย
โอ้ตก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 ตื่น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  ตัวนี้บ่ 3BB อ่ะ โอ้ตื่นหนาคนเนาะ โอ้หลายอยู่เลยครับนี่นี่ตัวหนึ่ง นี่ครับตัวหนึ่ง หยุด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 โดนหกหลายตัวนี้ นี่ตัวหนึ่งโอ้มันก็ดิ้นได้ นกฝึกวะ นี่ตัวหนึ่งครับตัวนี้ตัวใดนี่ไงโอ้งามดีว่ะตัวนี้ นี่ครับ มันไปทางนี้ กงร่วมกงร่วมไม่ใช่กงร่วมอ่ะ นี่ครับ นกไอเราครับอ๋อ เพิ่นซุ่มไว้แล้วนี่นี่ครับนกเฉลยเราครับ กงร่วมครับ ตัวงามเลยนี่ เดี๋ยวถามไอเราเบิ่งครับว่าเราแบ่งบ่ นี่กงหนึ่งครับ โอ้หลายตัวอยู่เด้นี่ ซุ่มว่ะ สายซุ่มเนาะ นกหลายเลยครับนี่ จะเลื่อยแล้วครับนี่ นกคัดไว้ครับ พวกนี้ ต้องไปถามรายละเอียดครับ ตัวหนึ่งครับ นี่ครับ
อันนี้ตัวนึง
นี่บ้านอาจารย์นุการครับ
ไอ้หนูกระจันนั่นเลย
หืใช่เลย
อาจารย์เรื่อง
เนี่ย
สองตัวเนี่ย
วัวขอให้เรื่องวะเนี่ย
มันไม่ติดพ่อขวบเลยเด้ โมท่านขึ้นอยู่
ที่เลี้ยงยาก
จดบ่คู่บ่
โมท่านหูว่าเสียงสนามอยู่
บ่ นี่ครับเจ้าของไงต่างขึ้นครับ ขึ้นหมานจานุกันครับนี่ที่ผมลงไว้
มาโคกันแก่
นี่บ่หมดเสียงไงอ่ะ
โอ้ นกงามดัน
เสียง
บดลงมาเบิ่งเหรอ นะบดลงมาเบิ่งดู
ดิ้นบ่เนาะ
มันเป็นยังดอก
ดิน
ดินธรรมดาแหละ ว้าโอ้แบตโทรศัพท์กระสิเบิดละ ฝั่งฝ่าวไทยโอ้ มีเสียงไงบุ้มนี่สองคุก แม่นสองคุกบ่อย
บ่แล้ว
คุกเดียวคือสอง
คุกเดียวนี่
เสียงไงวะ โอ้
เสียง
งามงามงาม
ที่ดีเลย
จดเบิ่งดู เดี๋ยวไอ้บ่
บ่เอาดอก
ตัวนั้นจดบ่ตัวนั้นจดคู่บ่
มันต้องคู่บ่ท่านคู่เลยบ่เคยเห็นคู่เลย
อันนี้
แต่มันส่งพึ่งอยู่ดิ
นกทะเลอยู่ในกรงรอบเนี่ยแบ่งว่านกทะเลน่ะ
แวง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 เบิดละ
แบ่ง เบิดบ่
เออ
แบ่งเบิดสุดตัวบ่นี่
แวงเบิดตัวเลยเบิดบ้านเนี่ย
โอ้ <laughs> เดี๋ยว
ตัวเท่าเดียว
นี่โดเรมอนน่ะ
เออ
เฮ้ยอีกตัวนี่ไอ้ตัวนี้จุดจวดได้ดิ นี่โดเรมอนครับ เฮ้ยเอาขึ้นมาเบิ่งนะเอาขึ้นมัน ไอ้เราเห็นขึ้นน้ำเลยครับนี่ หันผู้ใดสนใจขึ้นมันครับนี่ครับสั่งน้ำเล่าได้ครับเดี๋ยวสิแปะอันนั้นไว้ให้แปะเฟซบุ๊กเล่าไว้ให้นะครับกับเบอร์โทรเอ้า เมื่อยังตัวไอ้คู่อยู่พุ่นอ่ะ
เนี่ย
อย่าขึ้นอ่ะโอ้
ตอน
เฮ็ดสุยางครับนี่ขึ้นมีเบิดครับ
บนเรื่อง
เออ
ไหนทางไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวออก
โอ้
เฮ้ย
โอ้ โอ้นี่เด้
เด็กในทางกัด
นั่นเด้ครับ นี่ว่าเด้ในทางการตัวนี้วะ
มันท่านได้ออกอีกเทื่ออยู่
โอ้คือแลนดีเถอะวะ
เด็กซุ่ม
โอ้แลนดีเถอะวะ แบ่งดูว่าตัวนี้
ท่านอยู่ว่าท่านว่า
ท่านไหนว่าบ่แต่มูยหุ่นว่าโอ้แลนคู่นี้ดีเถอะวะเบิ่งกันนะ เบิ่งใกล้ๆกันนะ โอ้แลนดีดีวะสายแลนวะนี่
เออสายแลน
ว้า โอ้ยเด็ดๆเลยตัวนี้ตัวใดนี่
นี่สองกุ๊ก
แบ่งว่าตัวนี้แบ่งว่านกช้ำอ่ะ
แดงแดงแดงตัวนี้ขึ้นแล้วกำลังขึ้น
ครับ
สองกุ๊กนุชสาม
ตัวเนี้ย
คู่อ่าง
สามหอยวะ
สามสี่
ครับ
หาไหล
บ่ ปลาลอยเห็นบ่
พอฟังอยู่ที่จดอยู่
จดเบิ่งดู
คู่
ขอใช่ว่าจะอยู่ข้างนี้
เอาแอบไปตัวนี่ดิคง
บ่
แอบไว้แต่ดึกๆขึ้น
บ่ แต่สายซุ่มอ่ะ เอาลองเบิ่งกูบ่
เอาเร็ว เอาตัวมาคู่ก่อน นี่ก็ยาก
บ่เอา ของดีว่ามีกักอีกแล้วครับไอ้นุการนะ ขึ้นผู้ใดสนใจขึ้นแล้ว สั่งได้เลยครับขึ้นหมานจานุการเนี่ยผมบอกดูในคลิปนะครับ โอ้ตัวนี้งามดีเนาะ
ตัวนี้เป็นตะคู่คนเนาะดีนิ้วพึ่งเลยเด้
อยู่หมื่นๆเนาะนี่วะสามคู่อ่างจะค้ำกว่านะหาค้ำบ่
เออเสียหาคำเลย
ตีหาค้ำสามกุ๊กหอยครับ จักเท่าแล้วนี่ ท่านแบงจะเข้าเลย
ก็นี่คือว่าจะเอาเสลียงมากินขึ้นดีคือกัน ตกแม่เลย
นี่ตัวหนึ่ง นกแม่บ่นี่ ตัวนั้นแบงจะเข้าไอ้อันนี้แบง
โอ้ยจะว่าอะไรดอก
เนาะว่านตัวเดี๋ยวจิ้มเบอร์โทรไปเดี๋ยวจิ้มเบอร์โทรไอ้เราไปนะครับผู้ใดสนใจก็โทรมาถามเราได้เลย
กลางเลย
รายละเอียด นี่ตัวนี้แลนดีดีเนี่ยเมื่อกี้นี่ คนนะว่า
คือว่ามันออกไป
ตอนนี้ออกแล้วแต่ว่าลงดินก็เริ่ม บ่สั่นมาหนาวหรอก
นี่ เนี่ยตัวนี้ครับนี่ที่ไฮไลท์ครับตัวนี้ พวกนกเฉลยเพิ่นขางไว้กันหลายๆตัวเพิ่นกับแบ่งหมดเด้อครับเดี๋ยวผมสิเอาเบอร์โทรไอ้เราไปให้เนาะ
เอามาขึ้นนั่นสิ
เงิน
นี่
โอ้ยผมไม่ได้เฮ็ด
เอาตายห่า
ไม่ได้เฮ็ดตึกสุดเลยนี่
นี่
ตามสั่งอย่างเดียวเนาะ
ผมเฮ็ดที่ส่งแล้ว
ส่งไปเบิดแล้ว
เฮ็ดขึ้นไกลอยู่
ขึ้นไกลขึ้นไกลก็มีอยู่เนาะ
เฮ็ดขึ้นไกลอยู่
ขึ้นไกลก็มีขึ้นขึ้น
ขึ้นไกลคือนกเขานกกวักนกตุ้ม
มีเบิดครับ
สนใจมาโหลดครับ
เนี่ยสนใจทางก็โหลดฟังฟ้อนก็มีนี่ไอ้เขาเบิ่งก่อนนะ อันนี้ขึ้นเนี่ยเขาเอิ้นขึ้นอย่างนี้
มีลุ่มมัน
นี่ครับขึ้น มีเบิด สร้างขึ้นเนาะครับนี่ เดี๋ยวผมสิจิ้มเบอร์โทรไอ้เราไว้เนาะ มือนี้พาบุกบ้านไอ้นุกันเนาะ
ดีนั่นคือดีดีกลางเวียนบ่ดี ระวังคือดี ไหวเด้ว่าสิปล่อยเด้
เดี๋ยวผมจิ้มเบอร์ไอ้เราไว้เนาะ เบอร์ยังไง
เขาให้มาเลย
ฮะ
เขาใส่ปวกขา
เบอร์ไอ้เบอร์ยังไง เบอร์
0870711490ครับ
0870ยังก็
07
08707
11490
11490ผู้ใดสนใจก็โทรมาถามไอ้เราได้นะครับมีเบิดสรุปแบบนะครับ
โยนคู่เลย
นกต่อดินต่อพะเนียด
แล้วก็เว้นมันก็ได้ยินเสียงมันดีเนี่ยก็เริ่ม 4 ทุ่ม
นกช้ำนกฝึก มีเบิดครับ
ดิ่งรถ
นกเฉลยก็มีนกขัด
รอบละครั้ง
ขึ้นมีทุกชนิดครับแล้วแต่ที่ตั้งเพิ่นเฮ็ดเนาะ เอา
เดี๋ยวออกไปทั้ง
คลิปนี้พาเบิ่ง
งูผลนี่
บ้านนายนุการนะครับ
ออก
สร้างทีมงานเนาะ
งูนั่นดิ้นแล้วแต่มันสิปุ๊บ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 
สร้างคือประจำทีมงานผมเนาะ นี่นะครับ
แล้วก็ดิ้นเกาะตรง
ที่ผมว่าลงเป็นติดสกิดเป็นโดนนี่เลยครับ เอาครับคลิปนี้มันจะยาวจนเกินไปแล้วขันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับ
มาใหม่
ขอบคุณครับ
เราจะไปปล่อยกรงรวมมันอีกเป็นอย่าง
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โอ้ว่าท่านคู่อังครับ นี่ครับคู่อ่างครับ นี่ครับผู้ใดสนใจโทรมาหาเราได้เด้อตัวนี้ คู่มวนเหรอ
มันนะวะ